พี่เจอที่ใหม่ โอ้ my gosh เจอที่ใหม่
คืออะไรพี่
โอ้ คุณมาไปทำที่ enchant กันดีกว่า เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
ตื่นเช้าไอ้ตื่นเช้า
Minecraft อารยธรรมใหม่ part ที่เท่าไหร่
ไม่ครับ part ที่4แล้วหรือเปล่าวะ
part ที่5อะไรเนี่ย
ที่5 <laughs> ลืม
โอ้ทุกคนเห็นอะไรแปลกไปหรือเปล่า แล้วเด้พี่จะไปทำอะไรกันเหรอ
โอเค ด้วยความที่เราประสบความสำเร็จในการสร้าง เขาเรียกว่า
ฟาร์มเหล็ก
เครื่องใช่ไฟฟาร์มเหล็กเราประสบความสำเร็จแล้วพี่แต่ว่าขาดอย่างเดียวพี่เรามีของพวกนี้แล้วมันก็ต้องแบบมันต้องแบบเสริมความแข็งแกร่งให้กับพวกสิ่งพวกนี้พี่
อ่ะฮะ
นั่นก็คือเราต้องทำสิ่งนั้นพี่
อ่าฮะ สิ่งไหน
ฟาร์ม monster ไงล่ะ
อ๋อจัดไปพีฟาร์ม monster
ใช่ไอ้ที่มันเป็นหอคอยสูงๆแล้วจะมี monster ตกลงมาพี่เราเอาไปฟาร์มเลเวล
ใช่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  ใช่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 
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่งั้นเราไปขุดหินมาทำฟาร์ม monster กันดีกว่าป่ะพี่ป่ะ
การที่จะทำฟาร์ม monster พี่ต้องสูงอย่างน้อย20บล็อกเลยนะ
ใช่ใช่นี่เราไปขุดเอาเพชร
สูงมากแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากๆซึ่งวิธีการที่จะทำนั้นเราต้องหาสิ่งที่ ขุดหินอะไรพวกนี้มันทำยากมากเลยพี่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งไงก็คืออุปกรณ์เราไม่ค่อยมีพี่
เออนี่เราไปขุดหินแล้วเอาเพชรมาทำที่ enchant ไงล่ะไป
เออใช่
คุณหาเพชรไปในตัวนี่ไงพี่ลงมาแล้วชั้นตรง Y9
แล้ว พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
พี่ลงมาสุดเหมืองเลยแล้วเราจะเอาชุดเกราะเหล็กเก่าไปทำอันนี้ด้วยนะไปทำตู้โชว์พี่ตู้โชว์พี่ไปเรียนรู้การทำหินเรียบมาแล้วนี่เราขุดหินเรียบเราก็ได้เลยนะ
กดหลบ อู้ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้เยี่ยมเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
ฮะเพชรเหรอไหนอะไม่ใช่หินมันสาหร่ายเรืองแสง
ใช่โอ้หิน <laughs> โอเค
หาเพชรดีกว่าพี่หาเพชรดีกว่ามันทำอะไรเนี่ยมีถ่านด้วยเอาถ่านดีกว่าเฮ้ยจบเหรอเรียบร้อย
พี่ พี่ผมตั้ง ไปเดี๋ยวผมไปสำรวจตรงนี้นะแยกกันสำรวจพี่
ได้เลยต้องเจอเพชรใครเจอเพชรบอกด้วยมันใช้แค่ก้อนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช้แค่ก้อนเดียวพี่แต่มันหายากไงประเด็น
ยากมากเลยอ่ะเวอร์ชันเนี้ยมันแบบตอนนี้พี่ขุดหินไปด้วยขุดหาเพชรไปด้วยพี่ว่าพี่เอาของไปเก็บดีกว่าของพี่เต็มตัวเลย
ได้ตอนนี้ผมกำลังขุดหาอยู่
โอเค
เจอทอง
redstone ถ้ามี redstone
นี่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ทำโคมไฟสวย
พี่ถ้ามี redstone แสดงว่าต้องมีเพชรพี่ขุดละ
เพราะว่าตอนนั้นเราเจอเพชรก็เพราะเจอ redstone ใช่ไหม
ใช่เจอ redstone ใกล้ๆเพชรเลยอันนี้เปล่าอ๋อนี่เหรออ๋อพี่เจอแล้ว
ใช่เห็นไหมเห็นร่องเล็กๆไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอหินเหล็กไฟ My gosh นี่มันถ้ำอะไรวะเนี่ย
มืดมากผมทำไอ้นั่นไว้อยู่นะผมทำไอ้ทางไว้อยู่
หมดแล้วโอ้นี่ไง
โอ้เสียงอะไรวะ
โอ้นี่ไงมีถ้ำไปต่อ
อะไร
มีแต่ทองมีแต่ทองจริงด้วย
มีเหรอ เอ้า ผมว่าผมสำรวจมาแล้วนี่
อ้าวมาคนละที่นี่ว่ะเฮ้ย
อะไรเอ่ย ฮะ
พี่เจอที่ใหม่ โอ้ my gosh เจอที่ใหม่แต่ยังไม่เห็นเพชรเห็นแต่ทองนี่เพชรหรือเปล่าไม่ใช่ทองนี่หว่าอุ้ยอู้เกือบไปแล้วครูพี่มาเจออะไรก็ไม่รู้โอ้โหถ้ำโคตรใหญ่เลย
เจอ อะไรพี่ ซอยเลยเว้ย
โอ้ my god ใหญ่มาก
ตอนนี้ผมกลับมาไอ้อันแรกอะผมกลับมา
แล้วก็มีสมพง
จุดแรกอะ
เพียบเดี๋ยวพี่ขุดดิ่งขึ้นไปดีกว่าพี่ว่าไม่ไหวแล้วพี่ว่าเดี๋ยวพี่สำรวจหาเพชรก่อนดีกว่าเฮ้ยพี่เจอเพชรแล้วพี่เจอเพชรแล้ว
เยี่ยม
เพชรเม็ดหนึ่งอย่ามาใกล้กูอย่า ไอ้เว้ยเลยโอเคพี่ได้เพชรเม็ดนี้แล้วพี่กลับแล้วโอ้แต่แม่งโอ้โหอยู่ตรงลาวา
พี่ จำทางไว้ด้วยจำทางไว้ด้วย
มันป้ามึงอะ ได้ก้อนเดียวพอรอเลยกูโอเคพี่กลับขึ้นมาได้แล้วโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหทำทางการฝนตกพี่ว่าต้องทำระบบกวาดอัตโนมัติได้แหละโอ้ไอ้เขียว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 
โอ้ เฮ้ยนั่นไงไอ้ golem มันมีตั้งเฮ้ยเดี๋ยวนะ golem 5 ตัว
ไหนอะ
พี่ฟางดู golem นั่นดิพี่โอ้โหโอคัก5
โอ้
ตัว
มันรวยรวยแน่ๆเราต้องรวยแน่ๆนี่ไงโอ้โห เต็มชุดแล้วไปเราลงเหมืองกันเถอะป้าพี่ลงไปสำรวจกันดีกว่าเราจะไปหาเพชรให้ได้นะ
มึงอยู่ข้างหลัง ไป
แล้วก็มาทำ enchant แล้วพี่จะได้ปลูกอ้อยพี่สักทีพี่จะลงไปก่อนนะพี่จะวางลิฟต์ข้างล่างเดี๋ยวพี่ค่อยตามมา
โอเคอ้าวเดี๋ยวนะลิฟต์อยู่กับพี่หรือลิฟต์อยู่กับผม
ลิฟต์อยู่กับพี่อันนึงกับลิฟต์อยู่กับพี่อันนึงพี่จะลงไปก่อน
ข้างล่างอันตรายพี่
อันตรายมากโอ้โหพี่ลงมาเร็วมาก
น้ำเอาน้ำลงไปด้วยใช่ไหม
ไม่พี่เอาลิฟต์ลงมาด้วยวางได้วางได้พี่วางแล้วพี่วางแล้วพี่วางแล้ว
เอาไม้ไปด้วยนะอย่าลืมเอาไม้เอาอะไรนะ
พี่ลงมาเลย
ครบ
ลองดูดิมันจะได้ไหม
เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อนพี่
วางไว้ตรงรูน้ำนั่นเลยนะวางป๊อกแล้วก็ลงมาเลย
โอ้
เจอกันสักท
โหจังไรอะไรนี่โอเคภารกิจของเราคือหาเหล็กพี่ซึ่งผมเจอ
ี
skeleton
หาเหล็กหรือหาอะไรหาเพชรไม่ใช่เหรอนั่นแหละเอามันเราเตรียมพร้อมมาดีเราเตรียมพร้อมมาดีพี่ขุดเอาทองอยู่ไงเดี๋ยวเอาทองไปบดต่ออู้ทองเยอะมากตรงนี้ทองเยอะมากมีเขียวด้วย
ยิงมันเลยพี่ยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย โอ้โห มันอะไรเนี่ยพี่ผมสำรวจอยู่ผมสำรวจอยู่
หาเพชรให้ได้พี่หาเพชรมาให้ได้
พยายามอยู่พี่โอ้โห
ต้องมีสักเม็ดละนะพี่ว่า
มีแต่ redstone อยู่บนผนังใหญ่ๆเลยพี่
เห็นแต่สาหร่ายเรืองแสงโอ้โหนี่มันบ่อลาวาเลยนะโอ้โหสวย
โอ้มันใหญ่มาก
สวยมากตรงเนี้ย
โอเคผมติดตรงนี้ไว้แล้วผมติดท็อตอยู่ผมปักท็อตไล่ปักท็อตตามทางอยู่
ไม่ให้มอนเกิดเดี๋ยวพี่จะเอาพวกนี้ไปทำ
อุ้ย เจอแล้ว
ไหน
เจอแล้วหันมาทางนี้
ไหน โอ้ คุณมาไปทำที่ enchant กันดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเอาไอ้พวกนี้ไปทำรางรถไฟนะเพราะว่าเราก็มีเหล็กแล้วใช่ไหม
2 5 เมตร 6 เมตร
5 เม็ดเลยเหรออู้ดีทำที่ enchant กันดีกว่าอู้เนี่ย
โอ้ 7 เมตรพี่ 9 เมตรแล้ว
พี่เห็นอีกแล้วพี่เห็นอีกแล้วฮะ
ผมไม่เดาว่าผมได้มากี่เมตรพี่
10 เม็ดเหรอ
12
What the hell
เมตร โอ้โหพี่ที่นี่มันสุดยอดแห่งขุมทรัพย์เลยพี่มันเป็นสุดยอดแห่งขุมทรัพย์มากๆมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เป็นตัวหนังสือ
แน่นอนแล้วมันก็มีไอ้พวกนี้เยอะมากเหมือนกันพี่ได้รองเท้าทองโอ้ดีจัง
ได้ยังไงอะ
เฮ้ย
ได้จากไหน
มันยิงกันล่ะครับผมมาปักทอสดีๆแล้วก็มาดูการถ่ายทอดสดครั้งนี้ดีกว่าเอ้ย เฮ้ยมันเอากันแล้วเหรอ
พี่
นี่ไงกูจะเป็นคนสุดท้ายที่จัดการพวกมึงเฮ้ยมันจะโอ้โหมันจะเอาพี่ลงเราโอ้โหยังมีถ้ำต่อไปเรื่อยๆเลยโอ้โหข้างล่างก็ยังมีอีกพี่ไม่เราเข้าไม้เช้าดีกว่าพี่อยากได้แตงโมมาปลูกแล้ว
ระวัง โอ้ดูดิ นั้นดีกว่า นี่ชายแดงโมอ่ะ
พี่จะเป็นพี่เต้สีนี่ไงหัวคม ธนูอะไรจะสู้ปืนล่ะไว้ ไอหมอนี่แม่งชุดเกราะเต็ม
เคลียร์เคลียร์
นี่ไง
โอเคโอ้โหกระสุนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
ไปข้างบนดีกว่านี่ไงโอ้ยังมีไปต่ออีกพี่
ร้อยพี่อะ โอเคตรงนี้เคลียร์พี่
ไว้ เกือบโอเค
ไปกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าโลภมากอย่าโลภมาก
อุ้ยมีเกลตันแต่มันไม่ยิงพี่
อย่าโลภมากอย่าโลภมากกลับมาก่อนพี่กลับมาถอยทับก่อน
พี่กลับบ้านแล้วเว้ยบ๊ายบาย
ไหน
ดูชายคนนั้นกับไฟของเขาสิครับ
ไม่ช่วยหน่อยโอ้
เดี๋ยวพี่สำรวจแล้วเผื่อมีรถรางให้พี่โดตรงนี้ไม่มีพี่หมดแล้วทางนี้หมดแล้วมันจ้องจะเล่นคุณ เฮ้ย
โอเค
อุ
อะไร
้ยอุ้ยตกลงน้ำพอดีหัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มโอ้พี่เจอเพชรโอ้มันล่วงลงมาให้เจอเพชรนี่เองนั่นแหละเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามตรงสาหร่ายยังสองอันเห็นไหม้
Nice โอ นั่นเหรอ
ท้าทาย
โอ้ท้าทายอำนาจว่ะเฮ้ย
เจอรถรางเปิด เมล็ดแตงโม เมล็ดแตงโมเมล็ดแตงโมเมล็ดแตงโมแล้วก็ pickaxe ฟรีหนึ่งอันอาฮ่าฮ่า
เก็บให้พี่ โอ้ยายมุมเต็มเลยพี่ตรงนี้
เอาแล้วมึงมาแอบอะไรตรงนี้แอบบอกเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> ขุด ไหนดูซิอู้มีขนมปังสวยมีสมุดไล่วน
เฮ้ยจริงเหรอ
ปืนใช่
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเพราะว่าเราจะได้เอาไปใช้งานด้วย
โครงกระดูกไม่เอา เอาละพี่จะโอ้ยโอ้ยตกใจหมดโถ่เอ้ยเอาล่ะเราจะคราฟ
มาคนคราฟเอง
หนังสือก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเอาหนังสือมาก่อนพอได้หนังสือปุ๊บก็ต้องใช้
ทำไปชั้นหนังสือ
Obsidian กับ
นี่ไงหนึ่งเล่มเรียบร้อยแล้วก็ใส่เพชรลงไปแล้วก็ใส่หนังสือแล้วก็ได้แล้วพี่
เยี่ยมเลยเอาไปตั้งด้านบนดิพี่
ย่อไปเลย
แร่ amethyst เราอยู่ไหน
ไป
นี่ไง
เอาเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อพลาดคลิปใหม่นะครับนี่แหละความพยายามของเราทั้งวันนะครับสำหรับ EP ที่5นะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า See you next day ลืมไปนอนไหนนะครับเจอกันครับผม